สวัสดีครับ พบกับ Coco Food นะครับ วันนี้เรามา เด็ดถั่วที่ต้นของพ่อกันนะครับ เราจะเอาไปให้แม่ทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ แต่ถั่วเราไม่ได้ใส่ยานะครับ เอามาแบบสดๆร้อนๆเลยครับ แล้วไปดูกันนะครับ ว่าแม่ผมจะทำเมนูอะไรให้กินกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบ Coco Food นะคะ อาหารง่ายๆสามารถทำทานได้เองค่ะ วันนี้เหมือนที่น้องมะพร้าวบอกนะคะ ว่าเราไปเก็บที่ผักที่เราปลูกเองกันมา ก็คือมีถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ นี่เราปลูกเอง แต่ถ้าไปดูวิธีปลูกไปดูได้ที่ Coco Farm นะคะ นี่ค่ะ เหมือนของตลาดเลย แต่ว่าสดๆอย่างเงี้ยไม่ใส่ยาค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้เมล็ดพันธุ์เราซื้อนะคะ มันก็เลยได้ฝักยาว แต่ถ้าเป็นบ้านๆอาจจะฝักไม่ยาวเท่าไหร่นี่ค่ะ กรอบๆเลยค่ะ ก็เลยว่าจะเอามาแกงป่า เพราะว่าเรามีมะเขือด้วยค่ะ แต่มะเขือเนี่ยด้วยความที่ปล่อยไว้นานเกินลูกก็อาจจะแก่แล้วมันเหมือนกับว่ามันมันเอามา จิ้มน้ำพริกไม่ไม่ไม่อร่อยแน่เพราะว่ามันไม่อ่อนมากก็เลยเดี๋ยวจะเอามาแกงป่าค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำผักกันก่อนเลยวัตถุดิบเราก็หลักๆก็คือเนี่ยค่ะเราจะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือนะคะ แล้วก็วันนี้เราเป็นใช้เครื่องเป็นแกงพริกค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็กะปิสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ตัวอันนี้เรามีพริกไทยอ่อนเหลืออยู่เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนใครมีกระชายใส่กระชายเพิ่มก็ได้นะคะอันนี้เราตำเป็นกระเทียมสับกับ พริกแดงจินดาแล้วก็ตัวที่เป็นพริกไทยดำนะคะเพื่อเพิ่มรส ร้อนให้กับแกงของเรานิดนึงมีหน่อไม้ต้มเหลืออยู่นิดนึงแล้วก็ใส่ด้วยถ้าใครมีกระชายฝอยใส่กระชายฝอยก็ได้นะคะวันนี้เราจะเป็นแกงพริกไก่ค่ะใส่ถั่วฝักยาวนะคะเนี่ยเป็นตัวที่เป็นคล้ายๆแกงป่าค่ะแต่ว่าบ้านเราใช้เป็นแกงพริกเพราะว่าเรามีแกงพริกใต้อยู่แล้วนะคะแกงพริกไก่ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเริ่มมาทำผักกันก่อนเลยค่ะ ตัวถั่วเนี่ยค่ะเราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ตัดถั่วตัดท้ายเลยนะคะหั่นสักประมาณชิ้นพอคำอย่างนี้เลยค่ะ ถั่วนี่หั่นไว้ไม่ไม่ไม่ดำนะคะไม่ต้องไม่ต้องใช้แช่น้ำอะไรเลยเพราะว่าแค่ล้างแล้วก็หั่นได้เลยค่ะแต่ถ้าเป็นมะเขือนะคะต้องแช่น้ำค่ะไม่งั้นมันจะเดี๋ยวมันจะดำค่ะ นี่ค่ะหั่นชิ้นพอคำไว้ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่บ้านไหนทานเผ็ดไม่ไอทานผักเยอะไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นที่เราปลูกเองอะค่ะถั่วมันขนาดมันอันใหญ่แล้วอะค่ะมันแต่มันจะไม่ไม่ไม่เขาเรียกไม่พองไม่ไม่ข้างในไม่ไม่เหลวอะค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบยังกรอบยังสดอยู่เพราะว่าด้วยความที่เราเก็บมาเลยตัดมาเลยอะค่ะ ลองปลูกดูนะคะไม่ยากค่ะ มะเขือกันเลยค่ะ หั่นเลย เห็นไหมคะเนี่ยข้อดีของมะเขือปลูกเองคือ ต่อให้ลูกมันเหมือนจะแก่แล้วก็จริงนะคะแต่ว่าเห็นไหมคะข้างในยังอ่อนอยู่เลยยังทานได้อยู่เลยแต่ว่าจิ้มน้ำพริกอาจจะไม่อร่อยละแต่ถ้าเราเก็บแค่ลูกอ่อนๆหน่อยก็จะอร่อยอันนี้ต้องแช่น้ำเลยนะคะถ้าไม่แช่นี่ดำเลยค่ะ ได้แล้วค่ะวัตถุดิบเรานะคะเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะอันนี้เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ ใส่ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากค่ะนิดเดียวเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแกงเราจะมันนะคะเอากระเทียมกับพริกลงไปผัดก่อนเลยค่ะ ไฟกลางๆนะคะไฟไม่ต้องแรงนะคะหยอดน้ำลงไปนิดนึงเลยค่ะ พอเริ่มหอมแล้วเนี่ยค่ะเราใส่ใส่ตัวเครื่องแกงเราลงเลยค่ะ กับกะปินะคะ ค่อยๆหยอดน้ำนะคะเพราะตอนนี้เราจะผัดก่อนนะคะยังไม่ต้องใส่ไปเยอะทีเดียวค่ะ พอพริกแกงเริ่มหอมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะเราใส่ไก่ลงไปเลยไก่นี่เราใช้เป็นเนื้อสะโพกนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งหนังมีทั้งเนื้อค่ะมันจะเวลาแกงแล้วมันจะไม่แข็งไม่กระด้างเหมือนเนื้ออกค่ะ ไฟต้องค่อยกลางๆไปนะคะถ้าใช้ไฟแรงไหม้ค่ะ ถ้าแห้งค่อยๆหยอดน้ำไปนะคะ พอผัดไก่สักเริ่มหอมสักนิดๆแล้วค่ะเราใส่ถั่วฝักยาวก่อนเลยค่ะเพราะหน่อไม้มันสุกอยู่แล้วค่ะต้องให้ไก่สุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาต้มต่อเราต้มนิดเดียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ของเราเลยค่ะ มะเขือนี่ใส่หลังสุดเลยนะคะเดี๋ยวค่อยใส่น้ำแล้วค่อยใส่มะเขือค่ะ เพราะมะเขือมันสุกง่ายกว่านะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟได้เลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะพริกแกงซื้อนะคะไม่ต้องใส่เกลือเลยค่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเค็มอยู่แล้วค่ะ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บสักครึ่งปี๊บก็ได้นะคะหรือใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ถ้าใครใส่ผงปรุงรสก็ลดน้ำตาลทรายลงนะคะอันนี้เราไม่ใช้ผงปรุงรสค่ะเราเลยใส่น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะพอเริ่มเดือดหน่อยๆนี่ใส่ มะเขือลงไปได้เลยค่ะ ใส่มะเขือนี่ต้องกดให้จมน้ำเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือเราจะดำค่ะ ถ้าใครกินผักกรอบๆนะคะแค่เดือดแล้วเนื้อไก่สุกเนี่ยค่ะใช้ได้แล้วค่ะแต่ถ้าใครอยากทานผักนิ่มๆก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึงค่ะเพราะว่าไก่เราผัดมันจะเข้าเครื่องอยู่แล้วค่ะเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยสดเลยค่ะ นะคะถ้าผัดก่อนนี่แกงแป๊บเดียวค่ะ ใบมะกรูดนี่ใช้ฉีกโรยๆได้เลยนะคะ วัตถุดิบนี่แล้วแต่แต่ละบ้านเลยนะคะไม่จำกัดวัตถุดิบเลยค่ะใครมีอะไรใส่อันนั้นเลย เนื้อสัตว์นี่ใช้เป็นไก่เป็นหมูเป็นปลาได้หมดนะคะให้เดือดเลยค่ะเดือดแล้วเตรียมยกลงใช้ได้เลยค่ะพอผักเราสุกหมดแล้วค่ะ ไก่เราก็สุกแล้วเนื้อผัก กรอบๆนิ่มๆเลยค่ะ มะเขือเราก็สุกแล้วนะคะถ้าใครทานกรอบยกได้เลยค่ะแต่ถ้าใครทานที่ต้องการใช้ผักนิ่มๆนี่ค่ะ พริกไทยก็สดนะคะเพิ่มเครื่องนี่ค่ะหน่อไม้เต็มไปด้วยผักเลย ค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยค่ะผักกรอบๆแกงป่าหอมๆนะคะเสร็จแล้วค่ะแกงป่าไก่ของเรานะคะใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือค่ะนี่ค่ะ น้ำแกงนะคะรสชาติจัดจ้านเลยค่ะแล้วก็มีพวกพริกสมุนไพรทั้งหลายแถบนะคะที่เป็นพวกพริกสดทั้งหลายค่ะลองทำกันดูนะคะทำอาหารแค่ใส่ใจก็อร่อยเกินครึ่งค่ะไม่ยากเลยค่ะลองทำกันดูเลยค่ะหัดไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะถ้าใครยังไม่กด subscribe หรือว่ายังไม่ได้ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปของเราค่ะแล้วเราก็จะมีอาหารง่ายๆมานำเสนอในคลิปถัดไปนะคะลองทำกันดูค่ะนี่ค่ะเคล็ดลับเห็นไหมคะถ้ามะเขือเราโดนน้ำไม่มีดำเลยค่ะนี่ค่ะลองชิมกันดูค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ